สวัสดีครับผม RAPBEER นะครับผมและวันนี้เราอยู่กันไทเวลี่ใน จี ที เอ Online สวัสดีหน่อยเออ
สวัสดีครับผมคาเวลลี่นะครับ
แต่วันนี้เราจะมาซื้อเรือยอชต์กัน
ก็ไปเจ็ดเลยยอดกันดีกว่า
แต่ว่าตอนนี้ผมมีแค่ หนึ่งแสนนะผมจะสอนวิธีซื้อเรือนะราคาเก้าล้านด้วยตังค์หนึ่งแสนนะฮะก็คือใครไม่ได้ซื้อดิ
<laughs>
<laughs> ให้เพื่อนซื้อ <laughs> กูไม่มีตังค์ มาซื้อ
มาพร้อม
Galaxy Super Yacht เลยนะ เข้าไปเลย
ซุปเปอร์เจ็ดเลยยอช
เออต้องไปเจ็ดเรือยอชต์กับใครล่ะ
เอ้ย มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันราคาเท่าไหร่นะไอ้กาแล็กซี่อะไรเนี่ย
อืม เอ้ยนี่ไง แปดล้านแปดล้านไม่ใช่ Galaxy
เออแปดล้านเออมามั่ว
Aquarian Aquarial แม่งชื่ออย่างกับพิพิธภัณฑ์
งูปะ
ไป next
ก็กด next
yes
เอาละทองไหม
เอาสีทองสีทอง
ขุดทอง
เอ้ยกูเริ่มอยากได้สีสีสีโครมแล้วเอา <laughs> สีทองแม่งเลยรวยรวย
ต่อไปไฟทีนี้แหละปัญหาใหญ่
สีเขียว
เขียวไหนวะ
นี่เลยอันซ้ายสุดเลยเพื่อนอันอันล่างอ่ะกดติ๊กอันล่างซ้ายสุด
อันล่างซ้ายสุด
yes
เป็นเส้นไฟสีเขียว
นั่นแหละ
ไปต่อไป
ต่อไป
สีเห็นไหมไม่มีสีเขียวเลย อดแดก
มีอยู่นี่ไงเอ่ออันที่สามแถวแถวแรก
อันที่สามแถวแรก
แถวบนสุดเลยอะ
แถวบนสุดอันที่สามชิบหายแล้วอันไหนวะ
<laughs>
เราไปแปลความหมายผิดเอาเอาแนวนอนหรือแนวตั้งแถวแรกอะ
แนวแนวนอน
แนวนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกถึง numpad ไปนะเว้ยมันจะอยู่เลขเก้า
ถึงน้ำแพทไปแล้วมันจะอยู่เลขเก้า
เออ
มันมีตั้งสี่อันอะ
ก็เอาแค่สามอันดิวะ
อ๋อมันจะอยู่เลขเก้าไอ้ที่เป็นสองขีดป่ะมีขาวเส้นใหญ่แล้วก็เส้นเล็กเป็นสีอะไรสักอย่างอ่ะอ๋อ
เออนั่นแหละ เส้นใหญ่เส้นเล็กอะก๋วยเตี๋ยวหมูด้วย
โอ้ ถ้ากูซื้อผิด
<laughs> next
ป่ะกดเน็ก
ธง
ธงไม่ธง
<coughs>
ธงอะไรดี
ธง
ญี่ปุ่นไหมแอนิเมชันอะ
เออธงญี่ปุ่น
เออ
แล้วเขียนว่า คาวาอิยอช
คาวไปอีก
<laughs> ญี่ปุ่นไง
เคาะ เว้นวรรคแล้วก็ปากจู
เออ
ลบสามลบ
yes ซื้อเลย
เอ้ยเอา buy now เลยใช่ไหม
yes ไปเลย
เก้าล้านสี่แสนสองหมื่น
<laughs> คาริ เห็นอีเด
ไปต่อกันเรียกเรือ
เห็นอีดำข้างหน้าไหม
โอ้ดูตูดแม่งดิ
นี่ต้อง
ไปนิ่งๆสเตล <laughs> รถไฟ
<laughs> เออ
อืม เฮ้ยแล้วเบียร์เรือเรา
เหยียบแม่งเลย
เรือเหยียบแม่ง
เออลงน้ำลงน้ำลงน้ำ จบกันรถกู
คนอื่นเขาไปด้วยเรือกับฮอใช่ไหมเราว่ายน้ำไปเว้ย
อ๋อมีมีฮอด้วยเว้ย
ฮอกระดิ่ว
หิ้วกระดอหิ้วไปไหน
หิ้วหิ้วไปฝากคน
ไป ไป ถึงแล้วเว้ย
ไปคาวาอิยอทนี่ไงเจแปนนิส
เฮ้ยแถม แถมเรือด้วยว่ะงอโอ้โหดูดูชื่อข้างหลัง
หรือเป็นเจแปนฮอป
โคตรเท่
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ฟรี
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวถอดถอดดิมิเตอร์
เฮ้ยตกตกเรือ
ตกเรือ เรือตัวเองแท้ๆ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิมิเตอร์ถอดออก
limiter ถอดออกก่อน
แว่นด้วยอ่า แล้วคาวาอิช็อต
ใส่แว่นด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแป๊บ ชุดนี้ลายสักเดี๋ยวคนหาว่าเถื่อน อ่าอ่าชุดนี้ก็ได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันสะเด็ดน้ำก่อน
เอามา เสด็จน้ำ เอาไปยืน
ตากแดดแป๊บ
ตากแดดก่อนตากแดด เออ
เออแป๊บหนึ่งก็เราเราต้องหล่อกันก่อน
ใช่ตากแดดตากแดดตรงนี้
เดี๋ยวตากแดดตากแดด
ตรงนี้ตรงนี้พึ่งเลย
ผึ่งแม่ง
อ่า ตากแดด แห้งยัง
เก็บเก็บมีดกัน โอเคปะ
ไป กลับไปถ่ายรูป
เอาเฮ้ยโดดลงน้ำอีกกู
<laughs> ไม่ต้องหรอก
ช่างแม่งเถอะเปียกๆแล้ว ยืนฝั่งนี้
ถ่ายรูปถ่ายรูป
จัดระเบียบ แม่งมองไม่เห็นว่า
อ๋อ <laughs> ไปดูในเรือดีกว่าคนดูบอกเล่นอะไรกันดิ
อยากจะบอกว่าซื้อเรือมาใช้คำสั่งไม่เป็นเลย
ทำอะไรได้บ้างเนี่ย เฮ้ยแก้ผ้า
เฮ้ยดูตูดRAPBEERเอ้ยคุณโดดเลยละอ่าง ตื่นเต้นจัด
เฮ้ยยะ
อืม
ทำไมกางเกงกูมันสั้นจังวะเฮ้ยยะ
อ๋อRAPBEERเราไปลาก
เฮ้ยอย่าอย่า
เราไปลากผู้หญิงมาจากฝั่งไหม
เออว่าความคิดดีเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้างข้างนอกก่อน <coughs> ไป ตรงนี้
ดูรอบนอกให้หมด
ตรงนี้เข้าได้ปะ
ได้ได้ได้
เข้าไปหน่อยสิ
ไอ้เจ้าของเรือมันต้องพาเข้าอ่ะ
ไม่ดิ
เข้าแป๊บ ไม่ใช่เข้าแป๊บเข้าเรือ
เข้าไปทำไมทำไมท่อแป๊บ
หืมคำสั่งเยอะชิบหายอะไรเดี๋ยวมั่วๆแม่งไปก่อน
<laughs> จะเอ๋ ว้า
อ๋อ
ตรงนี้คืออะไร ดูชั้นแรกก่อน
อื้อหือเข้าเรือยังเสียตังค์อีกนี่กูซื้อก็เสียตังค์ เสียไปพันสามห้าสิบบาทเข้าเรือ
อันนี้ห้องนอน ไป
เฮ้ย
ชมเรือเรือ
ไป
<laughs> วิ่งเลย
สบายเนาะ
สบายสบาย
ลมมันเข้าไข่อ่ะเสียววาบเลย
<laughs> ชั้นสองไปดูชั้นสองดีกว่า มีอะไรบ้าง
ไปไปไป
เดี๋ยวนี่ อ้าวทางประจบกันนี่มั้ง
อือติด
เฮ้ยมีที่การ์ตูนดูด้วย
โอ
เฮ้ย้โอ้ย
โห
เฮ้ย นม
ไปไปดูมันแล้ว
นม นม
หัวแม่งเหมือนตูดเลยคนแก่โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหคนแก่มากูหยุดก่อน
โอ้โห
แล้วชักแม่ง
จังไรสัตว์ เฮ้ยข้างหลังมีคนดูอยู่อะ
อืมรออะไรล่ะ
เฮ้ยกินกินกินดื่มหนึ่งหนึ่งทีอ่า
เข้าทางผิดปะโถ
ขอพี่หน่อยไอ้น้อง ขอพี่หน่อยน้องสาว อ่าเรียบร้อย
อืม
ลบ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 
ไปไหน
เดา
เดาไปเดาไปเดา
เดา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 
มันไม่ดีนะระเบีย
ไม่กูเดาไม่ได้วะ เดา ตั้งท่าดีๆ
ระเบียระวังด้วย
อ้า
อ้าวเดาไม่ได้ เดามันท่าไหนวะ
เฮ้ยกูเดาไม่ได้วะ ไม่เดาก็ได้สงสัยยัง
จิตใจอยู่แล้ว
เออ
มันต้องเจ้าของเรือเด้า
ไหนดูดิเจ้าของเรือ ไป
ทำองศาดีๆกันโอ้ยจะตกใหญ่ไผ่ มึงเป็นเกย์ปะเนี่ย
<laughs>
นี่
เออ
นี่นี่ กระโปรงทะลุเลย
กระโปรงทะลุ ไป มีอะไรให้เล่นอีกไหมเนี่ยเรือ
ไป เขาไปหากัปตันได้แต่ไม่รู้ไปทางไหนวะ
<laughs>
ตะโกนเรียกได้ไหมให้มันมาหา
ไม่ได้ไม่ใช่เดอะซิมไปออกไปก่อน
อ๋ออ๋อ
ออกด้วย กัปตันน่าจะอยู่หัวเรือ
ไปดูดิ ไหนว่าหอยังไม่เห็นหอเลย
นี่ไงบนกระบาลมึงเนี่ย
ไหนวะ
เฮ้
อ้าว
ยลงน้ำลงน้ำวิ่งขึ้นไปได้ยังไงของกู เกือบ
อืมสีไม่สวยเลย
ไปเดี๋ยวพาไปหากัปตันขับฮอไป
บ้าแล้วโอ้โหขับฮอไปหากัปตัน
<laughs> ไม่บ้าก็ไม่ใช่จี
นั่งหลังดีกว่า
จีอาร์ สิ ไป
ไป
กัปตัน I'm coming
โหลกัปตันอยู่ไหนเนี่ยไม่ต้องอยู่ห้องนี้ชัวร์
เออ
ไม่ไม่ชั้นล่างก็ชั้นบนแน่นอน
หาทางเข้าก่อน นี่ไงทางเข้า เห็นประตู
ใช่เหรอ
เนี่ย
แล้วจะเอาฮอลงไปอย่างเงี้ยนะ
ก็ไม่เป็นไรฮอฟรี
เออฮอฟรีลงไปเลย เอออ้าวอ้าวชิบหายแล้วไง
โอ้ตัวใครตัวมัน
ไอ้แล้วเปีย ไปแล้ว
เดินไปดีๆแม่งน่าจะถึงแล้วเนี่ย
อยาก อยากจะบอกว่าฮอเคมไงวะ
เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่มั้ง
ใช่เหรอ
หอหอพังแล้วพังเลยปะวะ
บ้า
เฮ้ยติดติดติดอ้อ ปีนปีนปีน
อ๋อ
ไปเร็ว
กลายเป็นที่อยู่ของปลาไปแล้ว
ขึ้นขึ้นชั้นบนอะ <laughs> ปะการังทำบุญนะเนี่ย
ซื้อมายังไม่ถึงกี่นาทีเลยห่อไปแล้ว
ยังไงเนี่ยทางเข้าใช่ปะ
เออไปดูดิไปดูดิ เออใช่ด้วย
เอาไว้แม่งวิ่งวิ่งชนแล้วหายเฉยเลยเอากูเข้าไปด้วย
เฮ้ย เอ้ยระเบียผมรู้แล้วทำไงเชิญได้ปะวะ
เอา
ไม่ได้อะ
โอ้ไม่ได้งั้นออกมา
ดูดิ เฮ้ยมันย้ายเรือได้นี่หว่า
เฮ้ยย้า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 ย
ย้ายไปไหนมั้ย ไปถามกัปตันแป๊บไปเด้ากับกัปตันดีกว่า
<laughs> เราไม่ใช่เจ้าของเรือนี่เรานั่งรอข้างนอกเลยฮะ
โอ้ยมีหนวดด้วย
โซฟานั่งเอ้ยนึกว่าจะนั่งไม่ได้ เดี๋ยวนะนั่งโซฟามันไม่เท่ไปยืนตรงนู้นดีกว่า
อ๋อไปโอ้โหมันไปได้หลายที่เลยนี่หว่า
ไปจะไปยังไง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปดูดิมันจอดอยู่ตรงไหนได้บ้างวะเรือ
เร็วๆ
แป๊บแป๊บซี่ โค้กโคล่าอะไรก็ได้ อืม อืม อืมตรงไหนดีวะเนี่ย
<laughs> สักที่อ่ะ
อืมตรงนี้ดีกว่าไปปูปูด เอาไม่ปูดวะ
ไปดิ
เฮ้ยมึงหลับไงเนี่ยกัปตัน ไอ้เหี้ย
<laughs> ปลุกมัน
เออเบอร์
ฮัลโหลเว้ยปลุกปูด
เห็นคอปเตอร์ไม่อยู่แล้วรู้สึกใจวิววิวไงไม่รู้
<laughs> ใครขับก็ไม่รู้เมื่อกี้อ่ะเออ ชื่อเรือเท่มากอ่ะบอกเลย
ไปคาวาอิอีอีเอ๊ะคาวาอิยอดอีเอ๊ะอะไรวะ
เออ
มันชื่อเรือว่าอะไรวะ
เขาอีกไง
ตกลงนี่เรือกูหรือเรือ RAPBEER วะเนี่ย
<laughs> เฮ้ยฮอมาแล้ว
ไหน เอ้ยมาแล้ว
และกำลังจะไปแล้ว
ใจเย็น ชิบหายหอกู เฮ้ยแม่ง เฮ้ยแม่ง
เฮ้ยเฮ้ย
แม่งแม่งรอเจ้าของเรือ ชิบหายเถอะ
เจ้าของเรือ เจ้าของเรือกระเด็นลงน้ำ
เจ้าของเรือ
เจ้าของเรือกระเด็นลงน้ำ
แม่งเอาหอไปแล้ว ขับเรือไปก็ได้
ขับเรือไปไหน อย่าเหยียบโอ้ยไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวแล้วหอไปไหน
อ๋อ
แม่งเป็นปะการังอีกแล้ว
อ๋อเป็นปะการัง
โอ้ชีวิต
ไป
ไปไหนดีอะ
นั่นดินั่งก่อน ซื้อเรือใหญ่มาขับเรือเล็กดีดี
เออ
ให้มีชื่อเรือแปะด้วยโคตรเท่
เออว่ะเลยไปยิงอีก
นี่นะฮะเรือ RAPBEER
เออเฮ้ยเดี๋ยวเรามารอดูตอนคืนมันเฮ้ยกูขับเรืออะไรของกูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบไปรอดูตอนกลางคืน